กิจกรรมของ Nike นะครับเป็นกิจกรรมทดสอบรองเท้า Pegasus 41 Lab นะครับซึ่งทาง Nike เนี่ยนะครับได้จัดที่ตึกมหานครนะ ครับ
You know you can't be like me. Any, many, miny, mo. I'm so fine, oh, that I know. Why you wanna mess with me? You know you not getting with me. I don't even speak. You ain't messing with my energy. How you keep talking? You can't be what I be. You can't move how I move. You can't see what I see. I got the sauce, they don't want the recipe. It feel good to know there's only one me.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ทีมเสือเผ่นนะครับชวนผมมาเยี่ยม Pegasus 41 Lab นะครับซึ่งทาง Nike เนี่ยนะครับได้จัดที่ตึกมหานครนะครับกิจกรรมเนี่ยจัดเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองครับจัดในวันที่ 14 กันยาแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ 21 กันยายนเท่านั้นเองนะครับดังนั้นช่วงนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้มาทดสอบประสิทธิภาพของรองเท้า Nike กันนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้างไปเลยครับ และผมก็อยู่ที่ป้าย scoreboard ตรงนี้นะ scoreboard ตรงนี้มันก็คือการ challenge แข่งขันนะครับคือจะมีผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงนะซึ่งตรงนี้ถ้าเขาวิ่งได้ติด1ใน 50เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมของ Nike ต่อไปในวันที่ 28 ได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าผมจะได้หรือเปล่า1ใน 50 เดี๋ยวมาดูกันนะมา แล้วผมก็วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหนื่อยมาก รองเท้าเพกาซัสดีมากนะครับเวลาวิ่งมันมี reaction กลับขึ้นมาได้ดีจริงๆก็ไม่ปวดเข่าไม่อะไรเลยเดี๋ยวไปดู scoreboard กันว่าได้เท่าไหร่คะแนนได้นี่ครับ Eakko ครับ ได้อันดับ150นะครับ วิ่งได้ 1.25 กิโล ถ้ามันยังไม่ดีวิ่งใหม่ได้ไหมครับเนี่ย อ๋อพรุ่งนี้มาวิ่งใหม่ก็ได้นะครับถ้าอยากจะไปมาราธอน โอเคครับ แล้วเนี่ยครับผมอยู่กับโค้ชพี่รักนะครับโค้ชพี่รักเนี่ยเป็นโค้ชของทีมเสือเผ่นเลยนะครับแล้วก็เป็นแฟนรายการช่อง Eakko ด้วยนะครับเขาติดตามรายการของผมมาตลอดนะครับเดี๋ยวพี่รักอธิบายกิจกรรมวันนี้หน่อยครับว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับวันนี้เป็นกิจกรรม challenge นะครับพี่คือให้ทุกคนนะครับวิ่งนะครับ10 นาทีในลู่ให้ได้ไกลที่สุดใครทำได้จะเข้าไป50ชายหญิงจะเข้าไปรอบชิงครับ
ถึงเราจะทำคะแนนไม่ได้แต่เขามีของที่ระลึกให้นี่ อันนี้มันคืออะไรพี่
อันนี้มันคือผ้าบัฟผ้าเนี้ยมึงลูกเสือ
โอ้อย่างเก๋
เอาให้ลูกเสือเหมือนเอาไปทำลูกเสือนะมานะ
โอเคเลย โอเคเลยครับ
ผูกคอทำได้หมดได้ทั้งหมดทุกอย่าง
โอเค ก็ผมได้ที่150แต่ไงผมก็มีของกลับบ้าน
นี่ อันแน่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอเคครับยังไงขอบคุณพี่รักมากนะครับยังไงขอบคุณที่ตามรายการผมด้วยสวัสดีครับ
โอเคยินดีครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับและนี่ผมอยู่กับคุณเจนะครับหัวหน้าทีมเสือเพ่นนะครับที่ชวนผมมากิจกรรมนี้นะครับยังไงขอบคุณคุณเจมากนะครับที่ชวนผมมานะครับ
ขอบคุณมากครับคุณเอก
คุณเจอธิบายที่มาของทีมเสือเพ่นนะครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ทีมเสือเพ่นก่อตั้งมาเมื่อปี 2019 นะครับ ก็จากประมาณ 7 คน ตอนนี้ก็ร่วมร้อยแล้ว
โอ้ครับผม
เราได้เป็น partner กับ Nike ก็เลยมาช่วย
โอ้
Nike ทำกิจกรรมให้เขานะครับ ช่วงเย็นเรียนเชิญนะครับ ถ้าเกิดอยากมาร่วมกิจกรรมกับ Nike และก็ทีมเสือเพ่นนะครับ ก็
โอ้ครับ
เสาร์นี้ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากให้มา
โอ้ครับผมเยี่ยมเลยครับเนี่ยผมก็ได้ลอง test รองเท้า Pegasus 41 ไปแล้วผมว่ามันวิ่งดีมากนะเนี่ยขนาดผมใส่ยีนนะ แบบก็สุดๆไปเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ยังไงคุณเจฝากถึง เพื่อนๆในรายการหน่อยครับใครอยากจะมาวิ่งกับทีมเสือเพ่นเลยครับเชิญเลยครับ
ทีมเรา มีตั้งแต่ คนเริ่มต้นนะครับ ที่ไม่เป็นเลย ไม่ต้องห่วงครับ เรามีโค้ชดูแลให้นะครับฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ มาสนุกกันนะครับ เริ่มต้นถูกวิธี ดีกว่าไปเจ็บตอนท้ายนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณทางทีมเสือเพ่นนะครับแล้วก็ขอบคุณไนกี้ด้วยนะครับที่ชวนผมมากิจกรรมครั้งนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากนะแล้วก็โชคดีที่ฝนหยุดตกแล้วนะครับ โอเคครับผมเราไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับแล้วก็ฝากตามกิจกรรมของทีมเสือเพ่นด้วยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ให้นะครับผมโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ครับ